สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่อง YouTube ดูดวงกับอาจารย์พิสิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีกรกฎ เป็นการพยากรณ์ ดาวจรนะฮะดาวจรโดยภาพรวม ของชาว ลัคนาราศีกรกฎประจำเดือน เมษายน 2564 นะครับ ก็เป็นการพยากรณ์ เรือนภพนะฮะเรือนภพโดยที่เราตั้ง ตนุลักษ์อยู่ที่กรกฎ ดาวเจ้าของ เรือนนะครับก็คือดาวพระจันทร์ตาม ดาวเกษตรที่โหราจารย์นะฮะ หลายพันปีละตั้งกันเอาไว้นะครับ ดาวชาวลัคนาราศีกรกฎก็เป็นคนที่มีนิสัยโอบอ้อมอารีนะครับดูแลเพื่อนฝูงดีคือดาวพระจันทร์เป็นเหมือนกับดาวแม่ดาวเพศแม่นะคอยดูแลทั้งครอบครัว สังเกตได้เลยว่า เวลาผมมาดูดวงเนี่ยเวลาเราจะมอง อาชีพเนี่ย ถ้าดาวพระจันทร์เด่นๆมักจะเป็นพวกแพทย์พยาบาลเยอะเหมือนกันนะฮะครับคอยดูแลคนนู้นคนนี้อะไรโดยเฉพาะพยาบาลนี่ดาวพระจันทร์จะเด่นทีเดียวนะครับ เอาละครับมาว่ากัน ดาวตนุรักษ์ของท่านนะฮะ เป็นดาวจันทร์โคจรกันไปเรื่อยๆ2 วันครึ่งต่อ1ราศีเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่จะดูฤกษ์ผานาทีดูเป็น เขาเรียกว่า ละเอียดเนี่ยต้องดูดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์สำคัญมากเวลาเราตั้งดูดวงปุ๊บเนี่ย5ตัวแปรแรกเลยที่ดูสำหรับตัว ลัคนา ดาวตนุรักษ์ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์นะฮะตนุเศษ นะครับเวลาดูก็คือตัวนี้สำคัญ สังเกตได้คนที่มีตนุเศษเป็นดาวจันทร์นะก็จะเป็นคนที่รักความสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มาดูชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเนี่ยท่านมีดาวพระเสาร์เล็ง ดาวพระเสาร์เล็งในอันดับแรกเลยนะครับถือว่าเป็น พินทุบาท พินทุบาท ที่เรียกว่า โบราณเขาเรียกว่าดวงแตกนะฮะ บางคนฟังแล้วน่ากลัวอย่าเพิ่งไปกลัวมันนะครับนั่น เสาเพ่งเล็งลัก แล้วอสุราก็แสดงว่าถ้าใครมีพระเสาร์หรือ พระราหูมาเล็งลักนะครับเล็งก็คือทำมุมตรงกันข้าม180องศาเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าพินทุบาท อันนี้แต่ ในทั้งนี้เป็นพินทุบาทจรนะครับถ้าใครมีพินทุบาทกำเนิดมีดาวเสาร์ตั้งอยู่แล้วก็ถือว่า ค่อนข้างจะหนักนะครับเสา ทับเสาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักอยู่ทีเดียวนะครับ และดาวพระพฤหัสก็โคจรจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุมไปยังภพมรณะ นะครับมรณะทีเดียว มรณะแล้วท่านว่ายังไง จันทร์กับชีวาเป็น8ก็เป็นพินทุบาทแต่เป็นพินทุบาทในระดับที่เบามานิดหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าดวงเล้าๆช้ำๆนะครับ และดาวพระพุธนะดาวพระพุธ เป็น9อยู่ในสุภะนะครับ คือมีโครงกร นะครับตามตำราจากทิปนี นะครับ ก็จะกล่าวไว้ว่า ระวิ ภุมมะทั้งโสลาปัญจะแก่ลัคนาพุธ9 จันทร์กับชีวาเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ ก็แสดงว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้นะครับ ท่านจะขยับขยายอะไรที่มันใหญ่โตเนี่ยชะลอไว้นิดนึงนะครับเพราะท่านเจอพินทุบาทถึง3ดวงนะครับ ทีนี้พินทุบาทเราก็มาไล่ตามไปอีก ว่าเสาที่เป็นพินทุบาทในภพ ปัตตนินั้นนะมันน่าจะเป็นพินทุบาทเรื่องอะไร ตามดาวเสาร์ไปอีก ก็อยู่ในเป็นเกษตรของปัตตนินั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวัง เรื่องความทุกข์ระทม กับคู่ สัญญา คู่ครองคนรักคนที่เข้ามาติดต่อต่างๆนานานะครับเพราะว่าปัตตนิบางทีมันแปลเป็น ความรักอย่างเดียวไม่ได้หรือศัตรู ที่มันเปิดหน้ากับเรานะครับมันจะยืดเยื้อยาวนานนะครับพินทุบาทอันนั้น มาดูพินทุบาทของดาวพฤหัส ตามไปอีก ตามไปก็จะไปเรื่องของ สุภะคันลองชีวิตบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายที่อยู่ เปลี่ยนแปลงงานการนะครับตามไปอีกก็ไม่เจอพบอะไรบางคนก็จะเป็นเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกาย คนอิจฉาริษยาผู้ใหญ่ผู้อาวุโสไม่เริ่มไม่ชอบหน้าหรือปัญหาหนี้สินอันรุงรังนะครับ พอมาดูดาวพระพุธ พระพุธพินทุบาทเรื่องอะไร มาจะพบวินาศและสหัชชะก็ต้องระมัดระวัง เพื่อนฝูงใกล้ตัว พี่น้องท้องเดียวกันเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันเพื่อนฝูงในที่ทำงานเดียวกันนะครับคนที่สนิทชิดเชื้อนะครับ อาจจะแปรเปลี่ยน นะครับอาจจะมีอะไรที่ไม่ชอบใจกันแต่อย่าไปกังวลมากนะครับพินทุบาทมันก็คือพินทุบาทนะมันก็ทำให้แตกๆช้ำๆล้าวๆชีวิตมีรสชาติมากขึ้น พอเรา รู้สถานการณ์แผนที่ดวงเราว่าเดือนนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ เราก็พอที่จะมาประเมินหรือหาวิธีการป้องกันได้นะครับเพื่อให้ชีวิตมันดำเนิน ต่อไปเรียกว่ามีทั้งสติและมีทั้งพลัง นะครับ ดาวพระอังคารก็จรเข้าไปยังภพวินาศแสดงว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย แปลกๆนะครับเข้าไปในภพวินาศมันแสดงถึงความ มันมาจากภพกรรมะ บางคนเนี่ยตั้งท่าจะเปลี่ยนงานระวังเปลี่ยนแล้วมันจะแย่กว่าเก่าหรือว่าออกมาแล้วเนี่ย มันจะว่างๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็เรามาระวังเพราะเวลาดวงที่มันเข้ามาช้ำๆเนี่ยแบบพินทุบาทแบบช้ำๆเนี่ยล้าวๆอย่างเงี้ยนะครับ การตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะถูกผลักไปให้ คิดอะไรได้ไม่รอบคอบนะครับ มีที่โดดเด่นพอสมควรคือดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพสุภะ <coughs> และ หลังจากสงกรานต์ก็จรเข้ามาในภพ กัมมะนะครับท่านมีจ็อบอะไรสั้นๆด่วนๆเนี่ย น่าจะได้เงินดีนะครับใช้ความสามารถพิเศษในการทำงานเพื่อที่จะหาเงินกอบกู้เงินเข้ามาถึงแม้ภพกัมมะของท่านมีมฤตยูอยู่แล้วนะครับมันก็กระทบอยู่พอสมควรแหละแต่ดาวพระอาทิตย์นั้นเข้ามาในเรือนอุดนะครับและได้ตำแหน่งยงยศ บางคนไม่ได้เงินก็อาจจะ ได้รับชื่อเสียงทำอะไรแล้วมันได้ไม่ได้เงินก็ได้กล่องคือได้รับการชื่นชมได้รับการยอมรับได้นะครับ ก็เอา จุดเด่นไปนะครับ อย่างพระอาทิตย์เข้ามหาอุดเนี่ยมหาอุดแปลว่าค่อนข้างจะแรง ถ้าได้รับประโยชน์ก็อาจจะเป็น ได้รับประโยชน์อย่าง มากๆอย่างยิ่งใหญ่ แล้วดันไปอยู่ใน จรและราศีด้วยเหตุการณ์นั้นเนี่ย จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับรวดเร็วไม่ทันตั้งตัว ขึ้นเกิดเร็วจบเร็วนะครับเนี่ยจะเห็นว่าดูดวงมันจะ ลงลึกไปอีกประเภทของราศีก็สำคัญราศีเมษเนี่ยเป็นจรละราศี ค่อนข้างจะเร็วและดาวเจ้าตัวเองรัก ดาว ตนุรักษ์ก็อยู่จรละราศีดาวพระเสาร์ก็มาอยู่จรละราศีนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งผลดีและผลร้ายผลร้ายได้อย่างไร ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศี กรกฎท่านมีดาวพระเสาร์มาตั้งรับอยู่ที่ในราศีตุลเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะดาวพระเสาร์ท่านน่ะเดิมกำเนิดดวงกำเนิดเนี่ยมันเป็นอุด แล้วพระอาทิตย์จรมาก็เป็นอุดอุดปะทะอุดนี่มันรุนแรง ต้องระมัดระวัง มันจะไม่ได้กลายเป็นโชคแล้วมันจะกลายเป็น เคราะห์นะฮะที่มันรุนแรงและรวดเร็วต้องระมัดระวังนะครับดาวอุดเล็งกันนะครับ เอาละครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ ท่านต้องในเมื่อรู้ว่าแผนที่ ชีวิตของท่านคือดวงดาวที่มันจะเดินไปในเดือนเมษายนนั้นเนี่ย มันจะส่งผล ที่ทำให้ท่านเนี่ย จะต้องมีความยุ่งยากในการแก้ปัญหาอะไรบ้างกว่าที่มันจะได้มานะครับ ท่านก็ ใช้ชีวิตให้มันไม่ประมาท นะครับ การเงินที่มันจะพอหาได้มันก็จะเป็นจ็อบสั้นๆแต่มันก็จะเป็นก้อน พอสมควรตาม ศักยภาพ กำลังและความสามารถทั้ง ความสามารถทางด้านทักษะและทางด้านสติปัญญาของท่านเองนะครับ มาดูทางด้านความรัก คนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ย มันก็มีอารมณ์หวานชื่นบ้างแหละแต่มันก็ยังอยู่ มันก็คล้ายๆว่าดาวมันเข้าคู่กันไปได้ดีแต่มันยังมีดาวใหญ่คือดาวพระเคราะห์ใหญ่คือดาวพระเสาร์เนี่ยเข้ามาทับอยู่ ดังนั้น มันจะชื่นกระตุกขึ้นมาแป๊บๆสดชื่นแล้วมันก็จะซึมๆลงไปนะครับ หรือบางคนอาจจะ มีคนรักเก่ากลับเข้ามาให้เชยชม พร้อมความระทมที่มันคาใจอยู่นะครับ <laughs> ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนคนโสดๆเนี่ย ถ้าหากว่า มีอะไรเข้ามา ก็พิจารณาให้นานหน่อยนะครับเพราะดาวพระเสาร์เล็งเนี่ยมันก็ยังอยู่ภายใต้ของ สไตล์ของดาวเสาร์อยู่นั่นแหละนะครับถึงแม้ว่ามันเป็น เกษตรก็ตามทีเกษตรถ้ามันเป็นปัญหาเนี่ยมันจะเป็นความมั่นคงปัญหาที่มั่นคงแก้ยากยืดเยื้อสไตล์ดาวพระเสาร์อืดอาดไปเรื่อยนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศี กรกฎ <coughs> เดือนนี้ท่านต้องเข้มหน่อยแหละนะครับ เรายังไม่แยกแยะไปถึงวันทักษะว่าเป็นยังไงยังไงยังไงนะครับ อาจจะถ้าแยกแยะทักษะเนี่ยถ้าท่านเกิด วันพฤหัสก็จะยุ่งหน่อยแหละเพราะดาวพระเสาร์เป็นการกินีของคนวันพฤหัสมะเร็ง นะครับมะเร็ง ยังไม่ส่องไปถึงดาวตั้งรับว่ามันมีดาวอะไรดาวอาทิตย์ดาวอังคารในดาวบาปเคราะห์ที่อยู่ในกลุ่มลัคนาท่านเนี่ยท่านก็จะ มีความหนักหน่วงมากกว่าคนอื่นนะครับ อ่ะครับ ก็เอาเป็นว่าดูกันคร่าวๆนะครับดูกันคร่าวๆใช้ดวงดาว เป็นแผนที่ชีวิตซึ่งโดยประสบการณ์ที่ผมดูดวงมานานนะครับรวมทั้งการ ถอด ลึกๆลงไปถึงนวางจักรตรียางจักรเนี่ย ก็จะละเอียดลงไปอีกอย่าง นวางจักรเนี่ย สมัยก่อนไม่มีโปรแกรมที่จะคำนวณแบบนี้สะดวกมากต้องถอดมือจะต้องตั้งและคำนวณแล้วก็ไล่มือคนที่สอนผมเนี่ย ท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมสอนผมเมื่อปี28 2528ก็กี่ปีมาแล้วล่ะ36 ปี36 ปีมาแล้วเป็น นะครับเพราะว่าท่านเป็นเพื่อนคุณน้าผมนะฮะ ก็ สอนให้ดูทางด้านนวังจักรนะครับก็ รู้สึกว่าพอดูแล้วมันก็จะเห็นความพลิกผันของดวงนะครับพอดูดวงจากราศีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดวงอีแปะหรือจากราศีพอถอดนวางก็จะรู้เลยว่าออกความเป็นไปในวัยต่างๆอย่างไร หรือจะไปถอด เขาเรียกว่า ตรียางจักรหรือไตรยางจักรนี่ก็จะเห็น วาระสุดท้ายของชีวิตไปอีกว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ลึกลงไปเรื่อย โดยประสบการณ์รู้ว่าคนฝืนดวงไม่ได้ บางคนทำไมต้องเกิดมาทำงานมียศมีตำแหน่งเป็นนายพลนายพันเป็นอะไรเสนาบดีบางคนเกิดมาเนี่ยดาว บางอย่างมันเด่น สมมติดาวทรัพยากรธรรมชาติมันเด่นเนี่ยอย่าง อาจจะต้องอยู่กับความเน่าเหม็นบางคนก็ไปเก็บขยะ บางคนก็ไปทำงานทางด้านปิโตรเลียมไปขุดเหมืองอะไรเงี้ยคือทำงานไม่ได้ มีความสะอาดนะไม่ได้แต่งตัวโก้หรูอย่างเงี้ยครับนั่นมันก็บ่งบอกนะครับ ทีนี้เรารอจังหวะว่าการดูดวงรายเดือนเนี่ยเป็นการดูจังหวะว่าเอ๊ะเดือนนี้เราจะบุกหรือเราจะถอยนะครับนั่นก็เตรียมเอาแค่ดวงนี้เป็น แผนที่คร่าวๆไม่ได้เชื่อกันอย่างงมงายนั่งรอดวงว่าดาวตรงนี้ขยับแล้วคนนั้นจะโชคดีคนนี้จะโชคร้ายนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันทุกคนนะครับแต่ว่าเราเตรียมที่เราจะก้าวไปยังไงกับมันนะครับ เอาละครับ แล้วกลับมาพบกันเดือนหน้านะครับขอให้ชาวลัคนากรกฎ เข้มแข็งนะครับ ผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็จะพบกับความโชคดีในเดือนอื่นๆต่อไปครับสวัสดีครับ